อ่ะเป็นไงคะสามหนุ่มวันนี้มาออกงานเนาะ tag team สามคนเป็นไงบ้าง
เรารู้สึกดีใจครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงโควิดที่ผ่านมาคือ ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่น วงการนิตยสารอะไรบางอย่างมันแบบเหมือนไม่ได้ทำเต็มที่ แล้วพอตอนเนี้ยหลาย ๆ อย่างมันเริ่มกลับมาดีขึ้นทุกอย่างฟื้นฟูมันเลยทำให้แบบด้วยความที่เราอยู่วงการแฟชั่นมาก่อนเรารู้สึกว่าเออรู้สึกดีใจที่แบบว่าเออหลาย ๆ อย่างมันกลับมาแบบเขาเรียกว่า run วงการใหม่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เขาเรียกว่าก็ขอบคุณที่ทำนิตยสารดี ๆ ออกมาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างฝั่งนี้นะคะบอส
ก็อย่างแรกเลยก็อย่างอย่างที่ที่แบงค์พูดเลยฮะดีใจเลยอย่างแรกนะครับ เพราะว่าเราหยุดหยุดชะงักไปตั้งหลายปีเนาะแล้วก็พอกลับมามันกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ แล้วงานคือมีงานติดต่อกันเยอะมากๆ นิตยสารก็แบบเกิดขึ้นหลายหลายหลายเล่มเนาะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ได้มาร่วมงานงานนี้นะขอบคุณพี่ๆที่เชิญมาร่วมงานด้วยใช่
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืม
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
พี่เจครับพี่เจ
เป็นเจเป็นเจ
ไม่เป็นไรครับ
เจครับ
ครับ
เจ๊อะ
ก็อย่างก็ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอ่อ MeU Magazine Grand Opening สำหรับวันนี้เราได้เจอแบบหลาย ๆ คนแล้วก็เจอพี่ๆทุกๆคนนะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะซึ่งตัวเราอ่ะเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบดูในได้ได้ดูได้จับในตัว
อืม
magazine อยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ่อมีการกลับมาทำแล้วมี MeU เข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเกี่ยวกับเด็กด้วยวัยรุ่นเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนแล้วก็แปลกใหม่ดีใช่
นี่ part นี้ไปละ part ละคร part ซีรีส์มาดีกว่า
โอ้
ยังไงล่าสุดยังไง
อยากขายละครมากเลย
ใส่เลยลูกอ่ะ
<laughs>
คือตอนนี้ซีรีส์มังกรกินใหญ่ E เอ่อ on air ไปถึง อี พี ที่ หก แล้วนะครับก็
ครับ
จริงๆ อยากจะบอกทั้งคนที่เป็นติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ติดตามด้วยอยากให้เข้ามาแบบเขาเรียกว่าเปิดใจคือหลาย
อืม
ๆ คนอ่ะ จะแบบค่อนข้างคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ ซีรีส์ของเรามีความแบบ NC อย่างเดียวหรือเปล่าแต่คือ
อืม
NC มันเป็นเพียงจุดขายเล็กน้อยมาก ๆ ของเรื่องเท่านั้น มันจะมีอีกหลายแง่มุมมากเลยที่ที่เราพยายามนำเสนออยู่ในเรื่องอะครับ ก็อยากให้เปิดใจแล้วก็เข้ามาติดตาม ซึ่งใครที่เขาเรียกว่าดูถึง อี พี หก แล้ว ก็จะมาดูพร้อมกันในวันเสาร์เอ่อวันเสาร์นี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ด เวลาสี่ทุ่มห้าสิบทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ครับ
ขอขายหน่อย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ดูอ่ะไม่เป็นไรนะทุกคนเข้าไปดูย้อนหลังได้ทางไอชีอีใช่แซบ
อ่า
แต่ยังไงก็ต้องดูใช่ไหมต้องดู
ก็อยากให้ดูก็ไม่รู้ว่าจะบังคับทุกคนยังไง แต่ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ spoil หน่อย
ใช่ใช่
spoil หน่อยหก อี พี แรกก็คือแบบแซ่บซีดลืมเลยจะหลังจากนี้จะมีแซ่บยิ่งกว่านี้ไหม
เออ
โอ้ถ้าบอกว่าหนึ่งถึงหกแซบแล้วเจ็ดแปดนี่คือแบบ ยังไง
เออ
คุณขายหน่อย
แซ่บเบอร์ไหนดีกว่าแซ่บเบอร์ไหน
คุณเห็นฉากที่มันหลุดไปแล้วใช่ไหมฮะก็จะมีฉากที่แบบบอบแบมแบมบ้างผมอยากจะบอกว่าอันนั้นมันเพียงแค่น้ำจิ้มอ่าอยาก
อืม
ใหญ่นะ
อ่ะ
โอ้โห
อาจจะเป็นน้ำจิ้มเป็นหม้อฮะ
จริง
ต่อไปเราอาจจะเจอเนื้อละ เออก็อยากให้ทุกคนไปติดตามใน อี พี เจ็ด และ อี พี แปด ครับ
ใช
ครับ
่
แต่แต่ทีนี้คู่หลักแล้วแต่เรามันจะมีอีกคู่หนึ่งเนาะที่คอยเชื่อมโยงเรา
ใช
อ่าใช่
คือ่ด้วยความที่คู่เราจะมีความแบบเขาเรียกว่าปมเยอะ
ใช่ครับ อ่าจริง
ก็จะมีคู่นี้ที่เขาแบบเฮ้ยทำให้ซีรีส์ของเราครบรสมากขึ้นอ่ะคุณเล่าหน่อย
อ่า ก็เรียกว่าเราเป็นตัวเองแล้วกันครับเราก็แบบพยายามที่จะคอยดูแลคุณใหญ่
ซึ่งดูแลได้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ให้เต็มที่ ถ้าพี่ๆได้ดูเราก็จะเอ่อทำได้ทุกหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน หรือเรียกว่าพ่อบ้านก็ได้แล้วก็เป็นสายลับอ่าอะไรอีกอ่ะ เป็นเกมเมอร์ก็ได้ผมได้ทุกอย่างเราสองคนได้ทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างที่อยากให้เป็นฮะ
ไม่แต่ว่าทำได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทำได้ดี
ใช่ เราไม่ใช่เราทำได้ดี
<laughs> คือทำได้
เราขอไม่รับประกัน
ไม่รับประกัน
แต่เราแอบมี
<laughs>
ใช่
มุมน่ารักรักเด็ก
โอ้ยมุมน่ารักเยอะ
อ่าเหมาะกับเหมาะกับนิตยสารวันนี้ไงฮะ
ใช่อุ้ยมีซีรักเด็กด้วยนี่
อ่า
ใช่ ซึ่งเอาตรงเราเราก็เราก็ประมาณชอบชอบเด็กๆอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับแต่ว่าเราเราแค่แบบเราก็พูดประมาณนี้กับน้องๆอยู่แล้วใช่
อืม
พี่ไม่เชื่อ
พี่ไม่เชื่อ
เพราะเป็นฉากที่หลายๆคนก็แอบ cap ไงสำหรับ moment เขาแบบเออเล่นกับ
ใช่ใช่
ครับ
เด็กอะไรอย่างงี้ในโรงพยาบาล
จริงเหรอฮะไม่คิดว่าจะมีคนชอบจริงๆนะอันเนี้ย
อ่า
ขอบคุณครับ
อันนี้พูดถึงแฟนๆหน่อยที่ support เรา
ก็จริงๆอ่ะน่าตกใจมากเลยที่มังกรกินใหญ่อ่ะเออคือส่วนใหญ่จะเป็นฐานแฟนต่างประเทศวันนี้ก็เลยเหมือนโอเคได้โอกาสดีอยากแบบมาโปรโมทให้กับแฟนๆชาวไทยเพราะว่าคือจากที่คนเข้ามา
อืม
follow หรือว่าเข้าที่มาให้กำลังใจหรือว่าส่งของมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแบบชาวต่างประเทศหมดเลย
เกือบทั้งหมดประมาณ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่คือเราไปดู stat หลังบ้านที่คนเข้ามาดูซีรีส์อะครับ
ใช่ใช่
คนไทยอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนต่างประเทศ
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยที่มามาในวันนี้ก็ขอฝากไว้เลย ก็คือมังกรกินใหญ่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็เอ่ออยากให้แฟนๆชาวไทยเปิดใจแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ รับรองว่าใครที่กด อี พี หนึ่งไปแล้วจะหยุดดูไม่ได้แน่นอน
อ่า
ขายเก่งไหม
เอออันนี้ถ้า อี พี เจ็ดเป็นอันดับหนึ่งเราอาจจะแบบมีลุ้นอะไรหรือเปล่าลุ้นจัด
อ่า
อ่า
อาจจะมีแฟนมีหรือเปล่า เอาไงเธอเล่าขายของหน่อย
เออ
ไหมยังไงดี
เอ่อไม่รู้จะเล่ายังไงก็อยากจะบอกครับว่าถ้า เกิดว่าฮิตติดชาร์ตนะฮิตติดชาร์ตด้วยนะ
ติดชาร์จ
ถ้า
เธอเธออยู่ยุคไหนเนี่ย
ใช้คำดี
ไม่ถ้าถ้า
ใช้คำดี
ติดเทรนด์ติดเทรนด์
ถ้าเกิด เออถ้าเกิดว่าติดเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยจากเดิมฮะ
เออ อ่า อ่า
ซึ่งเป็นข่าวดีนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็
อืม
เออ
เหมือนได้ยินข่าวมาว่าด้วยความที่กระแสเราจะดังต่างประเทศเราอาจจะมีไป
อืม
fan meet ต่างประเทศด้วย
อ่า
ก็อยากให้ก็อยากให้ติดตามพวกเรา แต่เอาจริงอยากอยากให้คนไทยดูเยอะๆอะ
ครับ
อยากมีที่ไทยก่อน
เดี๋ยวลุ้นเนาะ
ครับผม
ล้นๆ
โอเคค่ะ